ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพง รุ่นแรก สองสี่เจ็ดแปด มาให้ชมอีกเหรียญหนึ่ง คือเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงอะครับ ที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็นเนื้อทองแดงเถื่อน คือเป็นเหรียญที่ใช้ทองแดงมาหล่อมาสร้างอะครับ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยการพูดแบบนี้เนี่ยบางทีมันก็ไม่น่าเชื่อถือครับ เพราะว่าไม่ได้มีเรื่องของการตรวจสอบเนื้อโลหะมาให้เราดูให้เราทราบกัน แต่วันนี้ครับ การไปสแกน การไปตรวจสอบเนื้อพระเนี่ยพบว่ามีทองแดงผสมอยู่ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การที่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงแบบนี้ครับ เรามาดูเรามาพิจารณากันครับว่าเหรียญแบบนี้สร้างย้อนยุค หรือว่าทันยุคมีความเก่า แต่ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการที่เราจะสร้างพระหล่อเนื้อทองแดงที่มีสัดส่วนแบบนี้เนี่ยต้นทุนสูงแล้วก็ทำยากสร้างยากกว่า ผมเองเนี่ยเคยทำคลิปของเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญเนื้อทองแดงเถื่อนไว้ก่อนหน้านี้แล้วเหรียญหนึ่ง คืออย่างที่ผมพูดแล้วครับว่าถ้าจะทำย้อนยุค ถ้าจะทำมาเพื่อการขายเนี่ยครับ ไปหาทองเหลืองท้องตลาด ซื้อมาทำซื้อมาหล่อเนี่ยง่ายกว่าครับ แต่ว่าการที่จะมาสร้างแล้วให้เป็นเนื้อทองแดงแบบนี้ทำยากต้นทุนสูง แล้วการที่จะขายเนี่ยครับการจะมาบอกว่าเป็นเนื้อทองแดงเป็นเนื้อสำริดเนี่ย เมื่อก่อนเราไม่มีการตรวจสอบเราก็ใช้ดูสนิมดู สิบเอ็กซ์ อย่างเดียวล่ะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะมันชัดเจนมันเชื่อถือได้ ทีนี้ก็อยู่ที่ท่านจะพิจารณาแล้วครับว่าเหรียญเนื้อทองแดงแบบนี้เนี่ยเป็นเหรียญจริงเป็นเหรียญย้อนยุคยังไงก็อยู่ที่ท่านอยู่ที่มุมมองในการพิจารณาของแต่ละท่านครับเพียงแต่เบื้องต้นผมให้ดูกายภาพของเหรียญที่ผ่านการใช้ผ่านการล้างมาระดับหนึ่งครับแบบนี้ คือถ้าเราดูเบื้องต้นเราจะเห็นเรื่องของสาเรื่องของสีที่ผิวเนี่ยสวยงามแปลกตาดีครับ เหรียญเนื้อทองแดงมีจริงไหม แล้วถ้าเหรียญที่สร้างการย้อนยุคอะครับ เราจะได้เห็นผิวทองแดงแบบนี้ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูเรื่องของภาพจากกล้องกำลังขยายสูง แล้วก็พิจารณาเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะอย่างละเอียดกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงรุ่นแรกเหรียญเนื้อทองแดงเถื่อนองค์เนี้ยครับ คือเมื่อเราขยายขึ้นมา สิ่งที่เราเห็นคือ สนิมของเนื้อทองแดงที่จะซึมที่จะมีให้เห็นมีเข้มมีอ่อนอยู่ในเนื้ออยู่ในผิวแบบนี้เห็นไหมครับ ผมมองว่าแบบนี้สวยงาม คือสำหรับยุคนี้ครับ เราจะได้เห็นเนื้อพระ ที่ผ่านกล้องกำลังขยายสูงเราจะเห็นสาเราจะเห็นสนิมได้แบบชัดเจนแบบนี้ครับ การที่จะคุมโทนสีให้เข้มให้อ่อนแบบนี้ สำหรับการทำขึ้นมาเนี่ยมันทำยากอะครับ แล้วยิ่งเป็นพระที่ล้างผิว ผิวเปิดแบบนี้การจะทำสีทำเก่าอะไรเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนครับ เพียงแต่ว่าเนี่ยครับคือข้อดี คือไม่ได้อยากให้ใครไปล้างพระหรือว่า เก็บรักษาในลักษณะแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าข้อดีคือเมื่อผิวเปิดเนี่ยเราจะเห็นความชัดเจนแบบนี้ โทนสีที่ผิวเนี่ยครับความเข้มความอ่อนความอิสระของการเกิดของเขาเนี่ยมันจะกระจายทั่วองค์ไปหมดครับ เราจะไม่เห็นสีเป็นปื้นเราจะไม่เห็นสีเข้มแค่จุดเดียว แล้วยิ่งเราดูเรื่องของร่องรอยการเหี่ยวย่นร่องรอยการผุกร่อนที่ผิวเนี่ย แบบนี้มันสวยงามมันชัดเจน คือหลายๆคนที่คุยกันเนี่ยครับ คือก็ยังยึดติดกับ สิบเอ็กซ์ ผมเองผมก็ดู สิบเอ็กซ์ เพียงแต่ว่า วันนี้ท่านต้องดูทั้ง สิบเอ็กซ์ ท่านทั้งดูทั้งกล้องกำลังขยายสูงเปรียบเทียบกันแบบนี้ครับ พระที่เรียบๆตึงๆเนี่ย เราเอามาดูเราจะเห็นภาพที่มันแตกต่าง คือ วันนี้เราเห็นแบบนี้ครับ ท่านต้องนำไปเข้ากล้องกำลังขยายสูงเปรียบเทียบกัน คือถ้าท่านเห็นความชัดเจนกว่าพระที่ผมเอามาให้ดูก็ยินดีด้วยครับ แต่ถ้าภาพที่ท่านได้เห็นมันไม่ได้มีลักษณะเหี่ยวย่นแบบนี้มันเรียบๆตึงๆมันๆเนี่ย ท่านเองต้องฉุกคิดละครับ คือเนี่ยครับเมื่อพลิกเมื่อเอียงเนี่ยเราจะเห็นความเหี่ยวย่นที่ผิวชัดเจนสวยงาม แล้วเนี่ยครับโทนสีที่เกิดขึ้น สีสนิมสีผิวไฟของเขาที่นี่ขนาดผ่านการใช้ผ่านการล้างมาระดับหนึ่ง เรายังได้เห็นผิวแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยความชัดเจนผ่านเทคโนโลยีผ่านความทันสมัยแบบนี้มันเห็นได้ไม่ยากแล้วครับมันไม่ได้เรื่องไกลตัวเลย คือเนื้อทองแดงแบบนี้ครับถามว่าวันนี้เราได้เห็นพระหล่อเนื้อทองแดง เถื่อนเนื้อทองแดงที่เปอร์เซ็นต์สูงๆแบบนี้กันมากน้อยแค่ไหน ผมเองไม่คิดว่าพระแบบนี้จะเป็นพระย้อนยุคเพื่อการพาณิชย์เลยครับ การทำเนี่ยมันไม่ได้ทำง่ายมันต้นทุนมันสูง คือผมเองมี ถกกับผู้รู้ท่านหนึ่งก็พูดว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยประวัติการสร้างที่วัดไม่มี ซึ่ง ตรงนั้นผมไม่ได้ติดใจสงสัยเลยครับเพียงแต่ผมแค่ตั้งข้อสังเกตหรือว่าตั้ง ข้อคิดข้อพิจารณาไว้นิดหนึ่งครับ ถ้ายุคก่อนเนี่ยไปกราบท่านที่วัดแล้วอยากได้เหรียญจอบแบบนี้ แล้วไม่มีที่วัดพระหมดเนี่ย ถามว่า คน ที่มีกระตุ้งกระตังเนี่ยจะให้ สร้างมาใหม่ จะด้วยที่ไหนที่เขาสร้างพระได้มีตัวอย่างไปเหรียญหนึ่ง ให้คนยุคนั้นเนี่ยทำพระสัก สองสามร้อยองค์เพื่อมาให้หลวงพ่อท่านปลุกเสกถามว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดได้ไหม มันก็เกิดได้ไม่ได้ยากเย็นอะไรนี่ครับแล้วมันก็ไม่ได้แปลกอะไรเลยเพียงแต่ เรามาดูกันครับว่าพระเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นพระเก่าไหม คือถ้าพระเก่าพระได้อายุเนี่ยครับยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยถามว่ามันจะทำเพื่อการพาณิชย์ไหม เพราะฉะนั้นผมเองไม่ได้มองเรื่องของ ตำหนิจุดตายมากมายนักเพียงแต่ผมมองเรื่องของความเก่าอะครับ ความเก่านี่มันทำกันไม่ได้ ส่วนที่มาที่ไป หลักฐานอะไรแบบนั้นมันก็พิสูจน์กันได้หรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมวันที่หลักฐานมันปรากฏมันแน่ชัดว่ามันมีการสร้างจริงอะไรจริงแบบนั้นมันก็ยิ่งชัดเจนนะครับ เพียงแต่วันนี้เราดูเรื่องของความเก่าก่อน แล้วยิ่งเรามาเห็นว่าเป็นพระเนื้อทองแดงเถื่อนเป็นพระที่มีเนื้อทองแดงเปอร์เซ็นต์สูงๆแบบนี้ความพิเศษมันก็อยู่ในตัวอยู่แล้วอะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนิดนึง เนี่ยครับพอเราพลิกมาดูด้านหลังเนี่ย เราจะเห็นร่องรอยของขี้เบ้าดินนวลแบบนี้ครับ มันดูดีมันดูสวยงามมากๆคือสีเนี่ยอาจจะดูโทนเหมือนกับว่ามีสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลไหมอยู่ในเนื้อค่อนข้างเยอะเหมือนกับว่าเป็นสีลงชาติเลยครับ เพียงแต่เราต้องคิดแบบนี้ก่อนนะครับว่า เนื้อทองแดงที่เปอร์เซ็นต์สูงๆอย่างนี้เนี่ยครับ อายุอานามเนี่ย เกิน เจ็ดสิบแปดสิบ ปีเนี่ยเราคิดว่าสนิมที่ผิวจะเป็นยังไงครับ สำหรับผมเองเนี่ยผมมองว่ามันเกินจินตนาการนะครับ เราลองมองย้อนกลับไปนะครับหลวงปู่ทวดเตารีดศูนย์ห้าเนี่ยครับ พระปีศูนย์ห้าเนื้อทองแดงเถื่อนเนี่ยถ้าพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้การล้างเลยเนี่ย สีเขาจะเข้มมาก นะครับสีทองแดงสีที่ผิวเนี่ยเข้มมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเหรียญนี้ทันยุคอย่างที่ผมว่าเนี่ยครับอายุอานามเก่ากว่าเตารีดศูนย์ห้าอีก เพราะฉะนั้นเรื่องของสนิมทองแดงมันต้องชัดเจนมากๆเลยครับเพียงแต่เนี่ยครับ ร่องรอยของขี้เบ้าดินนวลที่ผมบอกว่าถ้าเป็นการหล่อพระแบบโบราณ เราจะได้เห็น รูพรุนเราจะได้เห็นโพรงแบบนี้ครับ นี่คือเรื่องของเศษผง เศษฟางเศษน้ำมูลวัวที่ผมบอกน้ำขี้วัวที่เขามาใช้ตอนจุ่มทาดินนวลเห็นไหมครับ เราจะต้องได้เห็นร่องรอยแบบนี้ ผมเองไม่ได้ชวนดูแค่เปอร์เซ็นต์โลหะ ผมไม่ได้ชวนดูแค่ สนิมทองแดง เพียงแต่ผมชวนดูองค์ประกอบความเก่าและวิธีการหล่อพระแบบโบราณ คือผมพาดูด้วยแล้วผมก็แชร์ประสบการณ์ของคนที่หล่อพระจริงๆทำทองเหลืองทำหุ่นเทียนมาก่อนเพราะฉะนั้นเรื่องของวิธีการสร้างวิธีการทำผมเองก็แชร์จากประสบการณ์ที่เคยทำครับ อย่างที่พูดแล้วว่า พระบางๆแบบนี้ทำยากครับ แค่แกะหุ่นเทียนเนี่ยครับมันก็บิดก็พิ้วแล้วทำได้ยากกว่า ถ้าใครที่เคยทำจะรู้ดีว่าถ้าพระบางๆแบบนี้ครับตอนเราทำหุ่นเทียนเนี่ย พอเราเทเข้าไปในแม่พิมพ์สองชิ้นประกบแล้วเนี่ยเราจะต้องไปแช่ในน้ำแช่จนขี้ผึ้งจนหุ่นเทียนเนี่ยครับเย็นตัวจริงๆเราถึงจะแกะได้เพราะว่าถ้าเรารีบแกะในน้ำเนี่ยครับ เนื้อยังไม่ได้เซ็ตตัวได้ดีเนี่ยเขาจะบิดเขาจะงอ เพราะฉะนั้นการทำที่บางๆแบบนี้ครับจะทำได้ยาก สังเกตได้เลยครับว่ายุคใหม่ๆเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ทำวิธีนี้เพราะว่ามันเสียเวลามันทำได้น้อย ถ้าหนาๆป้อมๆเนี่ยยังทำได้เร็วยังแกะหุ่นเทียนได้เร็วกว่า เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าที่ผมเอาพระ หลวงพ่อไปมาให้ดูเนี่ยครับส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญที่บางๆ นะครับไม่หนามากอย่างที่ผมบอกว่ามันทำได้ยากมันทำช้ามันเสียเวลา นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีองค์ประกอบ ความเก่าให้ดู เรามีกายภาพที่พูดได้อธิบายได้เนี่ยมันคือความชัดเจนในยุคนี้ครับ นี่ฮะเราจะเห็นความเป็นธรรมชาติที่ผิวเห็นไหมครับ สวยงามมากๆเนี่ยครับความเป็นธรรมชาติที่ผมบอกว่าอยากให้ติดตาอยากให้ดูแบบนี้เราใช้ความสมเหตุสมผล เราใช้ธรรมชาติของโลหะเก่ามาเป็นตัวอธิบายมาเป็นตัวศึกษามาเป็นตัวสะสมผมว่ามันน่าจะ หาความสมเหตุสมผลและเข้าใจได้มากกว่าการที่เราไปเน้นตำหนิจุดตายอย่างเดียวครับ อย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่ผมพาดู ผมชวนดูเนี่ยครับมันก็มาจากประสบการณ์ในการทำในการสร้างซึ่งอย่างน้อยก็อยากให้ท่านรู้อยากให้ท่านทราบเอาไว้สำหรับการพิจารณาพระหล่อโบราณในลักษณะแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะอย่างละเอียดด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope กันครับ องค์นี้นี่สแกนมามีทองแดง เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง สังกะสี สองจุดหนึ่งสามหก เนี่ยครับหลักๆเราเห็นแบบนี้เลยอย่างอื่นที่พบก็จะมีเรื่องของพาราเดียมเรื่องของเงิน เรื่องของนิกเกิลเรื่องของดีบุก พลวง แคดเมียม นะมีให้เห็นในปริมาณทศนิยมตำแหน่งที่สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับหลักๆที่เห็นที่พบคือเรื่องของทองแดงเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นทองแดงเถื่อนที่ บก ที่เมื่อก่อนเราเรียกกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับมีข้อพิสูจน์แบบนี้มีกายภาพที่ดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงให้ท่านเห็นแบบนี้ที่เหลือก็อยู่ที่ตัวท่านเองแหละครับว่าท่านมองพระแบบนี้ยังไงข้อมูลแบบนี้มันเพียงพอไหมให้ท่านพิจารณาให้ท่านคิดวิเคราะห์ว่ามีโอกาสจะเป็นพระแท้พระเก่าไหม ในขณะเดียวกัน การพิจารณาเหรียญหล่อของท่านเนี่ยณวันนี้ท่านใช้อะไรเป็น แกนหลักในการพิจารณา ท่านใช้ความเก่าท่านใช้ความสมเหตุสมผล หรือ ท่านใช้เทคโนโลยีหรือว่าท่านยังมุ่งมั่นกับกล้อง สิบ เอ็กซ์ ผ่านตำหนิจุดตายผ่านตำราเก่าก่อนที่พูดไว้สอนไว้ คือผมเองไม่ได้ปรามาสเรื่องของตำราเรื่องของวิธีการดูพระ ด้วยวิธีการเดิมๆนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้สิ่งที่ต้องเพิ่มเติมเข้าไปคือเรื่องของการพิสูจน์เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของความสมเหตุสมผลที่ท่านเองต้องเอามารวมกัน เนี่ยครับผมให้ดูที่ด้านข้าง คือที่ให้ดูแบบนี้เนี่ยหมายความว่าอย่างแรกคือเป็นพระแม่พิมพ์สองชิ้นประกบ แล้วที่เราเห็นคือธรรมชาติของผิวเนี่ยมันจะทั่วทั่วเหรียญไปหมดเลยครับ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเดียวกัน ไม่ใช่มีแค่ด้านหน้าอย่างเดียวอะไรแบบนั้น เนี่ยครับพยายามจะพลิกพยายามจะเอียงให้ดูรอยตะไบ ว่ารอยตะไบเนี่ยเมื่อมันถูกความร้อนซ้ำแล้วเนี่ยเราจะเห็นเป็นยังไง คืออยากให้ดูอยากให้เปรียบเทียบแล้วก็ไปใช้กับพระหล่อโบราณอื่นๆนะครับ ทั้งหลวงพ่อเงินทั้งหลวงพ่อทา อะไรแบบนี้ครับ ลองใช้หลักการลองใช้ความสมเหตุสมผลแบบนี้ เอาไปพิจารณาเอาไปเปรียบเทียบกัน วันนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยครับ การพิจารณามันทำได้มากข้อมูลเรามีมากกว่าการดูผ่าน สิบเอ็กซ์ ผ่านตำราที่เขียนกันไว้เก่าก่อนนะครับ วันนี้ต้องใช้ทั้งเทคโนโลยีใช้ทั้งความสมเหตุสมผล เอามาดูเอามาเปรียบเทียบเอามาพิจารณาครับ ว่าแบบไหนจะมีองค์ประกอบความเก่า แบบไหนจะมีความน่าเชื่อถือ แบบไหนที่มันจะมีความสมเหตุสมผลที่ทำให้ท่านได้ คิดวิเคราะห์แยกแยะได้ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นอยากฝากข้อมูลอยากฝากแนวคิด อยากฝากมุมมองไว้แบบนี้ครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงพ่อไปวัดกำแพงได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ